Tech for you.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมการซ่อมเครื่องเสียง AVR นะครับ AVR คืออะไรคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะ A ก็คือ Audio V ก็คือ Video R คือ Receiver แปลรวมๆก็คือเครื่องรับทั้งเสียงและภาพ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งเสียงทั้งภาพเลย อันนี้เป็นเครื่องยี่ห้อ Yamaha นะครับ Neutron Sound Stereo Amplifier รุ่น AX เจ็ดร้อย วี Yamaha ตัวนี้นะครับเจ้าของเครื่องบอกว่าอาการเสียงไม่ออก เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะดูข้างหลังนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเลยนะ แน่นอนมาจากญี่ปุ่นนี้เป็นไฟร้อยอีกแล้วนะ หนึ่งร้อยโวลต์แปดสิบวัตต์ โมเดลนะครับ AX เจ็ดร้อย วี นะอันนี้ก็เป็นสัญญาณภาพแน่นอนนะครับวิดีโอนะก็ยังเป็นระบบวิดีโอรุ่นเก่าอยู่นะ เป็น Composite Video ไม่ใช่ S Video Component เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นวิดีโอรุ่นเก่า เสียงไม่ออกนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ power amp นะครับเสียงไม่ออก หรือต้องดูว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อันนี้ ให้ดู ดูภายนอกรอบเครื่องก่อนว่าเป็นยังไง หน้าตาก็ ประมาณนี้นะ ก็มีอะไรบ้างก็มีปุ่มเร่งเสียงนะครับ เบสแหลมแล้วก็ balance ซ้ายขวา มีการปรับแฟลตด้วยนะ ก็มีปุ่มเลือกซอส ว่าจะเอาอะไรเข้านะครับ มี วี ซี อาร์ มีเทป มี แอล ดี นะ Laser Disc อะไรอย่างงี้ มี tuner มี ซี ดี มี phono ด้วยนะ ตัวนี้รับ phono ได้ด้วย เลือกลำโพงช่อง A ช่อง B ได้ตามสไตล์ญี่ปุ่น สามารถเลือกช่อง A ช่อง B ได้อะไรอย่างงี้ อ่า วี โอ นี่คืออะไร on off ได้ คือสามารถปิดเปิด วี โอ ได้ด้วยนะครับ ออกดิจิตอลอนาล็อกอยู่นะครับ ยังไม่เป็นดิจิตอลสมบูรณ์แบบเหมือนสมัยทุกวันนี้นะ พวกนี้ก็คือเป็นปุ่ม record อ่าผมจะเสียบปลั๊กไฟดูนะ ว่าเครื่องเปิดติดไหมนะครับ เพราะอะไรเสียงไม่ออก อันนี้ผมใช้ตัว อ่าหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแปลงจาก สองร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะ อ่าเมื่อเปิดเครื่องนะครับ เหมือนเครื่องจะอ่า ดูที่หลอดไฟนะครับ เห็นไหม เหมือนไฟเข้าไม่เต็ม ไฟไม่พอนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่หม้อแปลงหรือเปล่าหม้อแปลงมีปัญหาช็อตหรือเปล่านะครับเนี่ย ดูไฟ แอล อี ดี นะ มีการดีๆแล้วก็ติดเต็ม นะนะ ครับ นะครับจะดับทำท่าจะดับลงเลย แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟแน่นอนนะครับ ไฟจ่ายไม่นิ่งไฟจ่ายตกอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นไฟที่เขาแปลงไปสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วเพราะว่าถ้าหม้อแปลงข้างในเป็นหนึ่งร้อยสิบแปลงแล้วเป็นสองร้อยยี่สิบถ้าเรามาต่อใช้กับหนึ่งร้อยสิบนี่ไฟจะไม่พออย่างนี้นะครับทำให้ตกอย่างนี้เดี๋ยวต้องเปิดดูข้างใน AVR พวกนี้นะครับ Amplifier ของญี่ปุ่นส่วนมากก็จะมีรีเลย์นะมีวงจรป้องกันภายในนะครับส่วนมากลำโพงจะทำงานด้วยรีเลย์ เมื่อเปิดเครื่องสักพักหนึ่ง สองสาม วินาที <coughs> ก็จะได้ยินเสียงแต๊กเสียงรีเลย์ดังนะครับ อันนี้เปิดฝาแล้ว เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใช้มุมกล้องตัวนี้ดีกว่านะครับ เปลี่ยนมาใช้มุมกล้องด้านบนดีกว่า อ่าครับเปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะให้มองจากด้านบนอย่างนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นเต็มเนาะผมจะวัดไฟเข้าหม้อแปลงว่าไฟเข้ามาเต็มไหมนะ นี่เป็นวัด เอ ซี นะครับ เปิดเครื่องเลย จะเห็นรีเลย์นะครับ เห็นไหม นี่เป็นรีเลย์นะครับไม่แน่ใจว่ารีเลย์ตัดต่อไฟเข้าหรือว่าตัดต่อลำโพงนะตัวนี้ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะเนี่ยหลอดไฟติดแล้วนะครับ แอล อี ดี ติดแล้ว แต่ไม่ได้ยินเสียงรีเลย์ หรือว่า amp protect อยู่ ถ้า power amp เสียหายแล้วมีไฟกระแสตรงออกนะครับ รีเลย์จะป้องกันไว้ไม่ให้ไปทำลายลำโพงเรานะเดี๋ยวผมจะวัดขั้วหม้อแปลงตรงนี้ ไฟเข้าหม้อแปลงตรงนี้ ต้องได้ร้อยสิบนะ ไม่ได้ยินเสียงรีเลย์แท็กเมื่อกี้นะครับ อ่าทำไม ทำไมไฟไม่นิ่ง ไฟไม่นิ่งนะครับ เนี่ยตรงขั้วของหม้อแปลงแล้วนะตรงนี้ วัดไฟมาจากปลั๊กไฟ นะร้อยสิบโวลต์กว่าร้อยสิบเอ็ดโวลต์นะครับ เอ ซี ตรงนี้นะเนี่ยร้อยสิบ ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ด ตรงนี้ไฟ ไฟออกมาไม่นิ่งเลยนะครับไฟเข้าหม้อแปลงนะ เหมือนไฟไม่พอ ฟิวขาดหรือเปล่าหรือว่าสวิตช์เสียนะครับอันนี้ต้องเช็คดู ไม่น่านะครับเพราะว่า แอล อี ดี นะ แอล อี ดี ที่ด้านหน้าเครื่องเนี่ยถึง กระพริบสว่างกระพริบสว่างนะ ก็เพราะตรงนี้ไฟเข้ามาไม่นิ่งไฟเข้าหม้อแปลงไม่นิ่งนะ นี่ เดี๋ยวเช็คความต้านทานของสวิตช์กับฟิวส์ก่อน ถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย วัดฟิวส์ก็วัดขาเลยนะ ฟิวส์ความต้านทานเป็นศูนย์โอห์มก็แสดงว่าไม่ขาดนะครับ ไม่มีความต้านทานโอเค สวิตช์เปิด นี่ขาสวิตช์ อ่า มีความต้านทานเป็น K เลย ปัญหาน่าจะเกิดจากตัวสวิตช์สกปรกครับอย่างนี้ แสดงว่าสวิตช์ contact สกปรก ต้องเปลี่ยนสวิตช์ใหม่หรือว่าเอาทำความสะอาดสวิตช์นะ เดี๋ยวผมจะต่อตรงนะข้าม contact ของสวิตช์ไปเลยนะ เมื่อเราเปิดสวิตช์ไว้ on ไว้ตลอดแล้วกัน ว่าเครื่องจะทำงานได้ไหมอันนี้ผมใช้ปากคีบ คีบข้ามสวิตช์ไปเลย ให้สวิตช์ on ตลอด แล้วมาวัดไฟ เอ ซี ตรงนี้นะ เสียบปลั๊กเลยนะครับ นะได้ยินเสียงดีเดย์นะครับเมื่อกี้อาจจะเสียงรบกวนรถบนถนนวิ่งผ่านนะครับ เดี๋ยววัดไฟตรงนี้ อ่ามาแล้วนะครับ ตรงหม้อแปลงนี้มาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโวลต์แล้วนะ แสดงว่าสวิตช์มีปัญหาจริงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วก็ ฟังเสียงดีเดย์นะครับการทำงานปกติ เมื่อเปิดสวิตช์ผ่านไปสัก สองถึงสาม วินาทีเดี๋ยวดีเดย์ก็จะต่อแสดงว่าทำงานปกตินะอันนี้ผมต่อแล้ว ฟังเสียงดีเดย์ อ่านะครับดีเดย์ดังแต๊กแล้วนะ ไฟเข้าหม้อแปลงตัวนี้ก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ดโวลต์แล้ว ทีนี้ก็วัดไฟ ไฟจ่าย power amp ทำงานไหมปกติตัวถังก็เป็นขั้วลบนะเป็นกราวจิ้มกาวอย่างนี้เลยก็ได้ จิ้ม heat sink อย่างนี้ก็ได้นะครับ วัดขากลางอันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ขากลางก็เป็นไฟบวกไฟลบอยู่แล้วนะ โอ้ บวกหกสิบเก้าโวลต์ ลบละ ลบหกสิบเก้าโวลต์บวกลบหกสิบเก้าโวลต์นะครับซ้ายขวาใช้ทรานซิสเตอร์อย่างละคู่นะ นี้ก็ทำงานปกติแล้วเดี๋ยววัด ดี ซี ก่อน วัด ดี ซี ก็ วัดเนี่ยวัดตรง resistor อาร์ อี ขา อาร์ อี นี่แหละ อันนี้ยี่สิบเอ็ดมิลลิโวลต์ อันนี้สิบมิลลิโวลต์ก็แสดงว่า ดี ซี ก็ปกตินะครับ หรือวัดขั้วลำโพงอย่างนี้แหละ อ่ะอย่างนี้ สิบมิลลิโวลต์อ่ากับ ยี่สิบเอ็ดมิลลิโวลต์อ่าปกติอืมปัญหาเกิดจากตัวสวิตช์แค่นั้นเองเนี่ยต้องซ่อมตัวสวิตช์นี้จะเปลี่ยนหรือจะซ่อม contact ดูอีกทีนะ สวิตช์เสียนะครับ อ่าสเปคเท่าไหร่ สี่แอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ สามแอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโวลต์ เนี่ยสวิตช์ก็จะประมาณนี้ไม่ตัวไม่ใหญ่นะเพราะเป็นไฟร้อยเนาะ ครับหลังจากซ่อมสวิตช์นะครับอันนี้ผมไม่ได้ซื้อใหม่นะก็ทำการถอดซ่อมนะครับทำความสะอาดหน้า contact ใหม่ตอนนี้ก็ติดอย่างดีแล้วนะครับสัมผัสอย่างดีเกิดจากคราบเขม่านะครับ คราบออกไซด์เห็นไหมครับเป็นศูนย์โอห์มเลยนะครับอันนี้ปิด กดเปิด อ่านะครับนี่ก็ทำการติดตั้งเข้าบอร์ดไปเพราะบางทีเราหาสวิตช์หาซื้อยากนะครับแบบนี้นะก็จะมีเป็นแบบอื่นหาแบบตรงๆเลยเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะครับ สวิตช์ก็ซ่อมได้ เปลี่ยนสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะวัดไฟดูว่าอ่า ติดดีไหมไฟออกเต็มไหมนะครับ เสียบปลั๊กเลย อ่า นะครับ นะหลอดไฟไม่กระพริบนะติดติดดีเลย อ่าทำงานอย่างดีเลย ไฟไม่กระพริบ หลอดไฟตรงนี้ต้องได้ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนะ ตามที่ตั้งไว้อ่านี่ครับร้อยเก้าโวลต์ เต็มๆนะ เพราะไฟตอนนี้น่าจะมาประมาณนี้ ร้อยเก้าโวลต์อ่านะครับ ส่วน power amp ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดี เอ ทำงานไหม อ่าทำงานนะครับเห็นไหมครับได้ยินเสียงแต๊กเมื่อกี้นะลองเปิด อ่าได้ยินเสียงนะครับ แต๊ก <coughs> วัด ดี ซี ออกสิบมิลลิโวลต์ฝั่งนี้ ศูนย์เลย อ่าโอเค ทีนี้ก็จะป้อนนะครับป้อนสัญญาณเสียงเข้าไปทดสอบ ต่อลำโพงเลยนะ อ่า channel ต่อสัญญาณเสียง ทดสอบดูนะครับนี่ก็เป็นลำโพง นี่น่าจะ R นะ อาร์ แอล อ่ะ อันนี้ป้อนนะครับ อ่ะเร่งเสียง ด้านหน้าก็ปรับได้อยู่แล้วนะครับ เบสนะฮะ นะ treble ก็แหลมนะครับ อันนี้ balance ซ้ายขวา อันนี้ก็ปรับความแฟลต เป็น loudness นะ filter on off stereo นะครับ phono คราวนี้ก็เลือกแบบ phono เลือกแบบ M หรือว่า เอ็ม ซี ได้ด้วยนะเลือกความไวของ phono ได้ด้วยวิดีโอ on off อันนี้ก็ปรับไว้ปกติ digital direct ถอด coaxial ได้ด้วยนะครับเนี่ยเป็น digital direct เนี่ยต้องเลือกตรงนี้นะ แล้วก็เสียบ coaxial เข้าไป ตรงไหนเอ่ยเนี่ยตรงนี้หรือเปล่าอ่านี่ครับ เป็นดิจิตอลเป็น coaxial นะ ตรงนี้ มี optic ด้วยนะครับน่าจะเป็นแบบ auto นะ laser disc พวก DAT นะพวก ซี ดี อะไรอย่างงี้ ไว้ถอดรหัสดิจิตอลได้ด้วย สามสิบสองกิโลเฮิรตซ์ สี่จุดหนึ่ง สี่สิบแปดกิโลเฮิรตซ์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ค่อยตัวตัวนี้ อันนี้ก็ volume อันนี้ mono stereo subsonic ก็ฟิลเตอร์ให้เบสเพิ่มขึ้นนะความแน่นของเบสนะครับ ความลึกของเบส อันนี้ก็เลือก record ฝั่งนี้ นี่ช่องอันนี้ช่อง R ช่อง L ทีนี้ อ่า balance ได้ ทีนี้ผมก็จะลองทีละ ลอง input นะครับว่าสามารถใช้ได้หมดไหมนะ อ่าโอเคนะครับก็ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะเพียงแค่สวิตช์เสียแค่นั้นเองนะครับไฟเข้าไม่เต็มนะไฟเข้าเข้าบางทีก็เข้าเต็มบางทีก็เข้าไม่เต็มนะพอเข้าไม่เต็มก็ดีเลย์ก็ไม่ทำงานก็เสียงก็ไม่ออกแน่นอนนะครับวงจรภายในก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยทรานซิสเตอร์ก็เบอร์นี้ วงจรก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนมากก็จะรวมอยู่พวกนี้เป็นระบบดิจิตอล AVR รุ่นเก่าเนาะ ไม่ซับซ้อนอะไรนะครับ วงจรแอมก็น่าจะดีอยู่นะของญี่ปุ่นนะครับ โอเคครับก็ปิดฝา ปิดฝาเครื่องประกอบ ปิดงานได้เลยนะ จบแล้ว นะครับ การซ่อมถ้าเจออาการไม่เสียหนักมากก็เนาะก็ง่ายนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะเพียงแค่เราหาจุดให้เป็นนะครับต้องเล็งตัวไหนก่อนอะไรอย่างนี้เราต้องไล่ส่วนที่น่าจะเสียให้เป็นก่อนน่าจะเกิดจากตัวไหนก่อนนะถ้าเราไล่เป็นไล่อันดับเป็นนะครับก็ทำให้การซ่อมเราง่ายขึ้นนะอันนี้ให้เป็นข้อคิดเป็นทริคเป็นเทคนิคแนวทางนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะสำหรับใครที่กำลังหัดซ่อมนะครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ